สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นฐานเศรษฐีนะคะ ฐานเศรษฐี ฐานเศรษฐีงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 เลขเด่นฐานเศรษฐีงวดนี้ เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า เลขเด่นฐานเศรษฐีนะคะ เทพบัญชาเด่น 5 นะคะ เทพบัญชาเด่น 5 เด่น 5 มี 51 54 58 59 เด่น 7 ก็มี 71 78 74 79 แอดชอบเด่น 7 นะคะ เลขเด่น 7 ก็คือเลข 74 ก็เลยมาเม้นไว้ที่เลข 74 นะคะ นี่ค่ะ เทพบัญชานะคะ เลขวงล้อนะคะ 2 6 1 5 6 9 เลขวงล้อของฐานเศรษฐีนะคะ แต่ว่าแอดมาชอบ เลข 7 นะคะ เลข 57 เนาะ เลข 5 เลข 5 แล้วก็เลข 7 นะคะ เลขเด่นของเทพบัญชา เลข 5 แล้วก็เลข 7 ตรงนี้น่าจะเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขเด่นเทพบัญชา เพราะว่าตัวจับคู่เขามักจะเข้าสีแดงนะคะ สีแดงเด่น 5 โดยเฉพาะเลข 58 เนาะต้องเข้าเนาะแล้วก็เลข 74 74 นั้นมาล่างนะคะ 258 นะคะ แอดชอบเลข 258 ท่านจะชอบด้วยหรือไม่ก็ลองเอาไปพิจารณานะคะ เลขเทพบัญชา เด่น 5 แล้วก็เด่น 7 มาดูเลข มาเหนือเมฆนะคะ มาเหนือเมฆของฐานเศรษฐีนะคะ มาเหนือเมฆกับดาวรอยนะคะ มาเหนือเมฆกับดาวรอย มา 0 มา 5 แล้วก็ดาวลอยนั้นมา 4 นะคะ มา 4 โดยเฉพาะเลข 47 เนาะโน้มดาว 847 นะคะ เป็นเลขที่ชอบนะคะ โน้มดาวมา 1 มี 13 นะคะ 13 17 แล้วก็มี 43 แล้วก็ 47 เลขโน้มดาว แต่ว่าแอดชอบเลขของเทพบัญชานะคะ งวดนี้คงจะเข้าเนาะแต่ว่ามาเหนือเมฆก็มา 5 เช่นกัน ก็มี 52 แล้วก็ 59 ถ้ามา 0 ก็มี 02 แล้วก็ 09 ดาวรอยมา 4 นะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่ละสำนักนี้มาไม่ค่อยจะเหมือนกันเนาะ เลข8เลข2นี้เป็นเลขเด่นของ ทองมหาชนนะคะทองมหาชน สองงวดนี้คงจะเข้านะคะ มาดูเลขจอมโหด มาดูเลขจอมโหดนะคะ นี่มา1 0 4 0 4แล้วก็07นะคะก็ไม่แน่เนาะเลข7เลข4นะคะ เลขอมิตาทองมา4นะคะมา4อาจารย์ มังกรเพชรนะคะ ก็มา7เนาะล่างมา1มังกรเพชรมา7ล่างมา1นะคะ อาจารย์ อมิตาทองอย่างนี้ก็เอาตัวเด่นมาใส่กันก็จะเป็นเลข47นะคะก็มี46 47 48นะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะเลขเด่นงวดนี้มี5บนแน่นอนนะคะ5บน อาจจะเป็น58หรือไม่นะ258อย่างนี้ งวดที่แล้วออก852งวดนี้คงจะเป็น258เนาะ เลข258 852ก็ยังคงจะเหลืออยู่นะคะไม่หนึ่งไม่3ตัวก็เหลืออยู่2ตัวนะคะ น่าเอาไปพิจารณานะคะ อันนี้มาไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เลขสรุปนาทีสุดท้ายบนมา3แต่ว่าที่มาเหมือนเพื่อนก็คือ74นะคะ74บนมา3ล่างมา6นะคะบนมา3ล่างมา6เอาไปพิจารณาดูนะคะ ของอาจารย์ธนากร บนมา4ล่างมา7นะคะ บนมา4ล่างมา7น้าเสือจัดให้28เลข28นี้ น่าเอาไปเสี่ยงนะคะเลข28 อาจารย์บัวทองบนมา4ล่างมา9ก็มี9449นะคะ อาจารย์ธนากรมา4มา7ท่านชอบตัวไหนนะคะ นี่ส่วนมากเขาจะมา4นะคะมา4อย่างฐาน อย่างเช่น อาจารย์มือทองอย่างนี้ อาจารย์มือทองมา4อาจารย์มิตรแท้ ชี้มาที่เลข5นะคะ เอาไปพิจารณานะคะโดยเฉพาะเลข4774เนาะ บางสำนักล่างเข้ามา28นะคะ นี่ อย่างอาจารย์มิตรแท้นี่ก็มี28นะคะ20 27 28 29นะคะ ก็มาตรงกับตัวนี้นะคะ เทพบัญชา เด่น5กับ7นะคะเด่น5กับ7แต่ว่าแอดชอบ7นะคะ ก็มี71 74 78 79 74นั้นจะเข้าหรือไม่ ก็ลองเอาไปพิจารณาเพราะว่าเลข4นั้นเป็นเลขของ ดาวลอยแอดคิดว่าคงจะเข้านะคะแอดคิดว่าคงจะเข้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้4กับ7 7กับ4มาแรงนะคะมาแรง คงจะเข้านะคะ โดยเฉพาะเลข4นะคะ เลข4หรือไม่ก็เลข8นะคะ นี่ค่ะ เข้าแน่นอน ตรงนี้นะคะถ้าให้แอดสรุปเนาะ เอาตรงนี้มาสรุปนะคะ มี28กับ74นะคะ กับ7กับ4งวดนี้ต้องเข้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้ของ ฐานเศรษฐี4มาแรงนะคะโดยเฉพาะเลข4774เนาะส่วนเลข28นั้นคงจะมาล่างนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ